ศัพท์ที่ได้ยินบ่อยสามภาษา โง่ สาปี
บักปึก
ง่าวด่าผู้ชายก็บังง่าวถ้าด่าผู้หญิงก็อีง่าวว่าสาวอย่างโง่จะไปง่าวเนอะ
ปังเงา
บอกเพื่อนสาวที่อยากกลับไปหาแฟนเก่า จะไปง่าว
ไปเงาสุดยอดแจ่มเลิศภาษาจีนมันจะมีแสลงคือคำว่าเจ๋เหรอ
อ่า เก่งคัก โอ้ย เก่งโพดเนาะ
อุ๊ยเหมาะ
หมอ
เมะ
อ่าเหมาะ อีน้องนี่เหมาะ
ถัดไปคือแบบ โอ๊ย ภาษาจีนก็จะแบบไอโยไอยา
อ่ะไอ้
เออ
อ๋อ
ยาไอ้ยา
อายา
เออไอ้ยานี่ได้ยินบ่อย
เออใช่
อายา เออ
เออ
ถ้าเกิดได้ยินคำว่า เออจากใครรู้เลยว่าเป็นคนพื้นเพคนอีสาน
อีสานเออ
อัลละ
อะไรมันจะมี feel แบบ
อัลละอุ้ยน่ารักอัลละอัลละอัลละเนี้ย
เออ อ่าเหมือน
เออ
เออ
ร้อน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 ๆอะไรเงี้ยเออ
น่ารักปะ
เขาเหนือเขาน่ารักเนาะเออ
เฮ้ยอันเนี้ยเพชรรู้สึกว่าแบบคำอุทานในแต่ละภาษามันทำให้เห็นถึงความน่ารักหรือความรุนแรงของภาษาเหมือนกันนะ
nature มันเหมือน nature ของคนในท้องถิ่น
เออมัน nature เออ เหมือนอย่างภาษาจีนแบบไอ้ยาอย่างเงี้ยคือมันก็คือจะแบบแข็งๆอ่ะเออเสียงดังอ่ะแต่เออ
เออเออ เออแต่ว่าถ้าอีสานจะมีความตลก มีความติดตลก
เออ
เป็นคนติดตลกอ่ะเออ
เออเออในขณะที่สาวเหนือคือแบบ
เออ
อัลละ
อะไร
เออ
อัลละ อัลละ
เออ
คนละ character เลยเนาะ
เออเออ
เออ